มาเถอะแจกมาเถอะสวยอยู่ตัว เค ได้อยู่เว้ยยังไงครับผมตัว J ได้อยู่เว้ย ยังไงครับผมโอ้โหไหวเพียบผมว่าหลายรอบดีกว่านะใช่ไหมเออหลายรอบดีกว่าโอ้โหแตกมาสี่พันกว่าล้วนๆมายังไม่ยังไม่พอแค่นี้เอาคืนมาแล้วผู้ชมนะเอาเงินผมคืนมาแล้วผู้ชมโอ้โหยับยับเลยว่ะแตกมาไป ยับยับเลยว่ะได้มา หกพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทโอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ยอาจัดไป
Now get the fuck up.
โอเคก็กราบสวัสดีสวัสดีคนไทย ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับเฮียไอ Channel เช่นเคยขอกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกำลังใจกันให้เฮียไอก็ในผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ของค่าย พี จี เลยนะชื่อเกมก็เอ่อ Jurassic Kingdom โอเค โอเคโอเคโอเคไปลุ้นกันต่อผู้ชมนะ งบผมก่อนมีห้าห้าอ่าห้าพันห้าร้อยสามบาทนะผู้ชมโอเค ขออนุญาตมา bet ก่อนเนาะ ขออนุญาตมา bet ก่อนอ่า bet เก้าสิบละกันเนาะผู้ชมนะมา เลยดีกว่าสามสิบหมุนไป จะได้เลยจะขาดทุนวันนี้เออเปิดมาสวยสิบแปดบาทยังไงพี่ยาวยาวไปสองร้อยกว่ายาวไปยาวไปโอ้โหโอ้โหเปิดมายังสวยว่ะเปิดมายังสวยโอ้โหมันเล่นสิบ ยังไงยังไงครับผมยังไงโอ้โห ยับแล้วยับยับเลยว่ะยังไงแตกมาไปยับยับเลยว่ะดูดิคุณผู้ชมโอ้โหเปิดมาแตกมาไปยับยับเลยว่ะ มาเรื่องกันต่อจะได้เปล่ายังไงพี่ได้อยู่ ได้มาสี่แล้วกว่ายังไม่พอแค่นี้โอ้โหมา สี่แล้วเก้าสิบบาทยังไม่พอโอ้โหพันสี่ มายังไม่พอแค่นี้ยาวโอ้โหยาวไปยาวไปโอ้โหยาวไปยาวไปยาวไปสองพันกว่าแล้วผู้ชมยังไงโอ้โหดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทไม่ใช่สองพันหนึ่งร้อย เออสี่สิบหกบาทกับห้าสิบสตางค์โอ้โหแม่งยับยับเลยว่ะแตกมาแบบยับยับเลยเอาอย่างงี้ผมซื้อดูนะ อย่างนี้เอาอย่างนี้ผมซื้อดู มา ผมจะซื้อดูแล้วกันเนาะเอ้ยเยอะไป เยอะไปเยอะไปอ่าซื้อดูนะจะได้กำไรหรือจะขาดทุนยังไงมามาครับผมมา แจกก็แจกมาอย่าลีลาเลยยังไงยังไงก็ต้องลงเพราะว่าผมซื้อแล้วนะอ่า Jurassic Kingdom จะแจกหรือเปล่ามาลุยกันต่อไปกันยาวๆผู้ชมนะก็ ไปกันยาวๆเออเพิ่มมาหนึ่งคะแนน scatter ได้อยู่สวยอยู่ อย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้สิวะคนสองเข้าไป มาคนสามเข้าไป คนสี่เข้าไปแต่ไม่แจกเลยนะยังไม่แจกเลยนะยังไม่ยังไม่เห็นเงินเลยนะ คนห้าเข้าไปมามันเริ่มจะแจกแล้วมันเริ่มจะแจกมาครับผมโอ้โห น้อยอยู่น้อยอยู่ได้แค่สี่บาทนะผู้ชมโอ้โหเพิ่งมาเอ่อ scatter หนึ่งตัวนะผู้ชมนะ มา คนคนหกเข้าไป คนหกมาแล้วนะตัวคนหกมาแล้วผู้ชมสิบแปดบาทมามันเริ่มจะแจกเออมันเริ่มจะแจกสองร้อยกว่าผู้ชมนะยังไงดอกนี้โอ้โหตัวไวมาได้อยู่นะ เอ่อได้อยู่สองร้อยยี่สิบแปดบาทผู้ชมนะถือว่าโอเคมา ลุยกันไปยาวๆผู้ชมนะมันได้หรือเปล่ายังไงคนแปดเข้าไปไอ้คนเจ็ดเข้าไป ยังไงเพิ่มมาหนึ่งหนึ่งคะแนน scatter โอ้โห ตัว scatter มาบ่อยมากแต่ไม่แจกใช่ป่ะคนดูเออว่ะ มันไม่แจกเลยเออมาแล้วมาแล้วผู้ชมมาแล้วคนเก้าเข้าไปโอ้ยสวยอยู่ดอกนี้ยังไงมาอีกก็เปล่าโอ้โห เพิ่มมาเอ็นหนึ่งคะแนนด้วยผู้ชมนะเพิ่มมาหนึ่งคะแนน scatter โอ้สวยอยู่ มาลุยกันต่อไปกันยาวๆผู้ชมนะยังไงพี่ ยังไงดอกนี้ตัว J อะไรตัว Y มาหรือเปล่าโอ้ยถ้าตัวมานี่มาสวยนะตัวเนี้ย ยังไงครับผมไม่ได้คนสิบเอ็ดเข้าไป คนสิบเอ็ดแล้วนะตัวคนสิบเอ็ดคนสิบสองเข้ามาดอกนี้ดอกสุดท้ายดอกนี้ดอกสุดท้ายหวานเจี๊ยบไอ้ยัดเลยว่ะ ยัดเลยว่ะขาดทนยัดเลยนะ เอากลับมาได้สามพันเออสามร้อยสิบสี่บาทนะผมซื้อตั้ง เจ็ดร้อยเท่าไหร่ เจ็ดร้อยเท่าไหร่เมื่อกี้ผมซื้ออะเจ็ดร้อยเท่าไหร่ เออเจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบนะเอาอย่างงี้เราว่าเราไหลนอกดีกว่านะ ไป เบ็ดร้อยแล้วกันเนาะ อ่า สามสเอ่อสามสิบหมุนละกันเนาะผู้ชมนะ สามสิบหมุนละกันยังไงพี่แจกมาเถอะแจกมาเถอะสวยอยู่ตัว K ได้อยู่เว้ยยังไงครับผมตัว J ได้อยู่เว้ย ยังไงครับผมโอ้โหไหวเพียบผมว่าหลายรอบดีกว่านะใช่ไหมเออหลายรอบดีกว่าโอ้โหแตกมาสี่พันกว่าล้วนๆมายังไม่ยังไม่พอแค่นี้เอาคืนมาแล้วผู้ชมนะเอาเงินผมคืนมาแล้วผู้ชมโอ้โหยับยับเลยว่ะแตกมาไป ยับยับเลยว่ะได้มาหกพันสามร้อยห้าสิบห้าบาทโอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ยอาจัดไป ยาวไปยาวไปผู้ชมนะยาวไปยาวไปยาวไปวัยรุ่นติดต่อยาวไปโอ้โห scatter อีกแค่ตัวเดียวยังไงพี่ scatter มันแล้วจะแจกยังไงพี่โอ้โหสวยอยู่ดอกนี้ยังไงหกสิบบาทมาอีกหรือเปล่าได้อยู่เว้ย สี่ร้อยหกสิบเต็มเต็มมายังไม่พอแค่นี้พันสอง หนึ่งพันสองร้อยบาทเออไม่ใช่หนึ่งพันเอ้ยยังไงพูดไม่ถูกแล้วยังไงโอ้โหแจกมาอีกแล้วสี่พันเก้าร้อยกว่าโอ้โห สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทโอ้โห แตกมายับยับยับเลยว่ะโอ้โห สัดใจว่ะ อ๋อ ดูกันเอาเองนะดูกันเอาเองนะไม่มัวนะเนี่ยดูกันเอาเองนะดูกันเอาเองผู้ชมนะสวยโอ้โหแตกมายับยับเร็วยังไงพี่ยังไงครับผมแตกมาไปยับยับเร็วว่ะโอ้โหยังไงโอ้โห แค่แตกมาอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอสามพันกว่ายังไม่พอแค่นี้ว่าโอ้โหได้มาดอกนี้ได้มาอยู่ สามพันสามร้อยสี่สิบบาทนะผู้ชมนะผมว่านะอ่ะ ดอกนี้ยังไงยังไงเอาหมุนสักรอบนึงนะ ยังไงครับผมเออมันไม่แจกแล้วผมว่าพอดีกว่าเนาะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกำลังใจให้เอ่อโจกเอ่อเฮียไอซ์กันด้วยผู้ชมนะก็คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ผมต้องลาตัวไปก่อนเนาะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย